และแล้วก็มาถึงวันที่รอคอยนะคะเมื่อวานนี้น้องจ๊ะเอ๋สาวพิการติดเตียงที่ห้าอาสาเพื่อประชาชนเคยนำเสนอเรื่องราวของน้องและครอบครัวไปแล้ว
ครับ ครับ
ได้รับมอบบ้านจากทบกองทัพบกแล้วค่ะ
ครับบ้านหลังใหม่นี้นะครับสร้างขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับเพื่อสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ติดตามกับแซคอาสาครับ
ค่ะ
คนมาแล้วมันเต็มเลย บ๊ายบาย เออยิ้มยิ้มไหนยิ้มหวานหวานเย้ ปรบมือปรบมือปรบมือไง เออเออปรบมือปรบมือปรบมือเออเออ เออปรบมือปรบมือ
เนตรนภามณีวงศ์หรือจ้าเอ๋ในวัย ยี่สิบสอง ปี เธอเป็นผู้พิการติดเตียงตั้งแต่อายุเพียงแค่ขวบเศษ ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในค่ำคืนอันแสนโหดร้าย เมื่อเธอเกิดอาการช็อกจนทำให้ร่างกายหยุดการเจริญเติบโตและมีสภาวะแทรกซ้อนทางสมองจนกลายเป็นหญิงสาวที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปโดยปริยาย โดยน้องจ้าเอ๋อาศัยอยู่กับบิดาคือนายประเสริฐมณีวงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปี อาชีพรับจ้างขับรถแบ็คโฮและนางอุไรวรรณมิตรสันเทียอายุ ห้าสิบสาม ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป มีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก โดยในเวลากลางวันนายประเสริฐและนางอุไรวรรณจะออกไปรับจ้างทำงาน ทำให้น้องจ้าเอ๋ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทำได้เพียงแค่ดื่มนมจากขวด ที่ผู้เป็นพ่อเติมทิ้งไว้ในระหว่างออกไปทำงาน นางอุไรวรรณเปิดใจกับทีมข่าวห้าอาสาเพื่อประชาชนว่าแม้ตนจะไม่ใช่แม่แท้ๆของน้องจ๊ะเอ๋แต่ก็รักและเป็นห่วงน้องจ๊ะเอ๋เป็นอย่างมาก วันนี้รู้สึกดีใจที่กองทัพบกได้เข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวในการสร้างบ้านหลังใหม่ให้
ตอนแรกก็เกิดมาสมบูรณ์นี่แหละ แต่ว่าพอได้ขวบเดือนหนึ่งนี่แหละที่พี่ได้ฟังนะ เขาก็เกิดช็อกหรือเกิดอะไรแล้วว่าขาดออกซิเจนอะไรอย่างนี้แหละเขาก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้พ่อเขาเล่าให้ฟังก็ดีใจอะค่ะก็เป็นห่วงเขาก็ดีใจที่ทางกองทัพบก มาช่วยเหลือนะคะ ก็ดีใจกับน้องและพ่อเขาอะค่ะเขาจะได้อยู่สบายค่ะพี่ก็ขอบคุณทางหน่วยงานทุกหน่วยงานและกองทัพ บก ทั้งผู้ใจดีทั่วประเทศนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆท่านเลยที่เข้ามาช่วยเหลือให้เราอยู่ดีกินดี ทุกวันนี้ค่ะ
เพิงสังกะสีที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างหนักบนพื้นที่ไม่กี่ตารางวาที่นายประเสริฐและลูกสาวที่พิการได้ใช้เป็นที่ซุกหัวนอนเพื่อบังแดดบังฝนโดยนายประเสริฐหวังเพียงว่าในอนาคตต้องการจะมีที่อยู่ที่มั่นคงและนี่จะเป็นบ้านหลังใหม่ในโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระบรมราโชบายในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม โดยที่ดินผืนดังกล่าวได้รับการจัดสรรจากนิคมสร้างตนเองลำตะคองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาขนาดพื้นที่ก่อสร้างสองร้อยตารางวามีพื้นที่ใช้สอยสามสิบหกตารางเมตรโดยกองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สองเป็นผู้ก่อสร้าง ได้รับความร่วมมือในการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์จากภาคเอกชนที่มีจิตศรัทธาที่สำคัญอาทิชมรมไทยซิกธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัด
ด้วยด้วยความที่ว่าท่านเมตตา เมตตา ช่วย กับผมที่ว่า เป็นพระเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอย่างสูงที่ว่า หา ที่เปรียบเทียบไม่ได้เลย แบบ บอกไม่ถูก หาที่เปรียบไม่ได้เลย แบบ เท่าเทียม ให้ผมมีวันนี้ได้บ้านหลังใหม่เท่าเทียม ทุกคนได้ คือการเป็นอยู่ดีขึ้น